แท็บเล็ตในงบพันต้นๆที่สามารถใส่ซิมโทรออกได้ นี่คือ numvibe พี หกสิบ ไปดูกันว่าในกล่องได้อะไรมาบ้าง ในกล่องมีเคสมาให้ มีฟิล์มกันรอยมาให้หนึ่งแผ่น ว้าว มีหูฟัง Small Talk นะ มีสาย Type C แปลงเป็น ยู เอส บี Type A มีอะแดปเตอร์ขากลม มีสายชาร์จ Type C to A ให้หนึ่งเส้น มีที่ตั้งแท็บเล็ต มีปากกามาให้หนึ่งแท่ง หัวเป็นจุกยางแบบนี้ มีถาดใส่ซิมการ์ดแล้วก็เข็มจิ้มถาดใส่ซิมการ์ด มีบัตรรับประกันของแบรนด์แล้วก็มีช่องทางการติดต่อของเขา เพิ่งสังเกตเห็นตัวเครื่องเขาติดฟิล์มมาให้จากโรงงานแล้วนะครับ สเปคแท็บเล็ตรุ่นนี้มากับหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว การแสดงผลสีสันทำได้ประมาณนี้ครับ ระบบเสียงรุ่นนี้ให้มาเป็นแบบลำโพงคู่ การใช้งานจริงเสียงจะได้แบบนี้
ที่ต้องห่างกันแสนไกล แต่ฉันยังคงหายใจ
ซี พี ยู รุ่นนี้จากที่ผมเช็คมานะครับ น่าจะเป็น MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดสามห้า พี ความเร็ว หนึ่งจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ เทคโนโลยีในการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบแปด นาโนเมตร แรมรุ่นนี้ให้มาถึง แปด กิกะไบต์ แต่รอมให้ความจุมาอยู่ที่ สิบ กิกะไบต์ กล้องหลัง หนึ่ง ตัวความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด สอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ที่ผมเช็คผ่านแอปพลิเคชันมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์รุ่นนี้ใช้ Android เวอร์ชันสิบสาม แท็บเล็ต numvibe รุ่นนี้เหมาะกับการดูหนังฟังเพลงและการใช้งานออนไลน์ สามารถโทรเข้าโทรออกรับสายได้เหมือนกับโทรศัพท์หน้าจอใหญ่เครื่องหนึ่งแต่จะไม่เหมาะกับการเล่นเกมและการเก็บข้อมูลเยอะๆ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ กับงบประมาณ หนึ่งพัน บาทได้สเปคและฟังก์ชันประมาณนี้ ดูรีวิวจบเพื่อนๆตัดสินใจได้เลยนะครับว่าคุ้มค่าไหม ถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง CHANG LIFE